โอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็มีเรื่องที่ต้องให้มาทำคลิปอีกแล้วนะครับ พอดีมีน้องคนนึงเขา มาคอมเมนต์บอกว่า อ่า เขางบไม่ถึงที่จะใช้น้ำมันแพงๆ อย่างเช่น เจ็ดพันหนึ่ง Motul เจ็ดพันหนึ่ง หรือ Liqui Moly ที่มัน rate ราคามันอยู่ประมาณ สี่ร้อย เขาจะใช้น้ำมันเกรดกึ่งสังเคราะห์ธรรมดา ยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ของเขานะครับ กระป๋องละร้อย แต่ว่าเขาจะเปลี่ยนทุก หนึ่งพัน กิโลเนี่ย มันจะเทียบเท่ากับการที่ใช้น้ำมันเกรดดีๆ สี่ร้อย บาท แล้วเปลี่ยนทุก สี่พัน โล เขาเข้าใจแบบนั้นนะครับว่ามันมันเหมือนกันนะครับ ซึ่งจริงๆต้องบอกก่อนว่าเป็นการเข้าใจที่ผิดนะครับ ใช่ระยะมันใช่ระยะมันเท่ากัน คุณอาจจะใช้ตัวเนี้ยอ่ะสมมุตินะ ผมสมมุตินะ อันเนี้ยหนึ่งร้อยบาทนะ นะหนึ่ง หนึ่งร้อยบาทนะครับ เปลี่ยนทุก หนึ่งพัน โลนะครับ หนึ่งพัน โลเปลี่ยนเลย แต่ตัวนี้อ่ะสี่ร้อยบาทนะครับ แต่มันอยู่ได้ถึง สี่พัน โลนะครับ สี่พัน โลค่อยเปลี่ยนทีนะครับ สี่พัน โลก็คือ อ่า สี่ร้อย บาท ตัวนี้ หนึ่งร้อย บาท เปลี่ยนทุก หนึ่งพัน โลนะครับ มันมองเหมือนกับ เหมือนกับ ในแง่ของระยะกิโลกับราคาแม่งเท่ากันถูกไหม อันนี้เราใช้เกรดธรรมดาเราแต่ว่าเราเปลี่ยนทุก หนึ่งพัน โลนะ เปลี่ยนบ่อยนะ อ่า กับเราใช้เกรดพรีเมียมเลย สี่ร้อย นะครับ แต่ก็เปลี่ยนทุก สี่พัน โลนะครับ มันก็น่าจะเหมือนกันนะครับ น้องเขาเข้าใจแบบนั้น ซึ่งจริงๆแม่งไม่ใช่นะเพื่อนๆ อย่าเข้าใจผิดนะ ต้องเข้าใจก่อนว่าน้ำมันเครื่องเกรดดีๆเนี่ยนะครับ มันมี additive มีสาร มีนั่นนู่นนี่ผสม แล้วก็ช่วยปกป้องเครื่องยนต์ของเรา อย่างดีนะครับ ดีกว่าน้ำมันเกรดถูกๆนะครับ อ่า ผมไม่ได้ว่าน้ำมันตัวนี้นะ แต่ว่าผมเปรียบเทียบให้ฟังว่า หนึ่งร้อย บาทเนี่ย อ่ะ หนึ่งร้อย บาทกึ่งสังเคราะห์เนี่ยนะครับ กับ สี่ร้อย บาทสังเคราะห์แท้นะครับ คุณความเข้าใจของน้องแบบนั้นน่ะ เป็นความเข้าใจที่ในแง่ระยะทางแล้วก็ราคาใช่มันเท่ากัน แต่ประสิทธิภาพไม่เท่ากันนะครับ มันปกป้องได้ไม่เท่ากันนะครับ คนที่ใช้รถอยู่น่าจะรู้น่าจะเข้าใจอยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยต้องมาทำคลิปตอบแบบนี้นะครับ ส่วนไหนพูดเรื่องน้ำมันเครื่องแล้ว มันจะมีคนที่เปลี่ยนบ่อยนะครับ แล้วเขาชอบมาถามผมว่า อ่า ระหว่าง เอ็ม เอ็ม ซี เขาถามสองตัวนะ เขาเจาะจงสองตัวเลย คือ เอ็ม เอ็ม ซี นะครับ กับ Motul เจ็ดพันหนึ่ง นะครับ เอ็ม เอ็ม ซี เนี่ยมันสองร้อยกว่าบาท ไม่ถึงสามร้อย แต่ Motul เนี่ยมันจะสามร้อยกว่าบาท ค่อนมาทางสี่ร้อยนะ ทีนี้เขา เขาบอกว่าเขาอะเปลี่ยนถ่ายบ่อยนะครับ ก็คือขี่บ่อยนี่แหละ ขี่ ขี่ใช้งานเยอะเหมือนกัน แล้วก็เขาจะเปลี่ยนทุก สองพัน เงี้ยนะครับ เขาจะใช้ Motul ดีไหมนะครับ ผมก็เลยจะแนะนำว่าอย่างนี้ ถ้าคุณจะเปลี่ยนทุกๆ สองพัน โล โดยที่ อ่ ไม่อยากให้มันเปลืองงบหรือบานปลาย ผมแนะนำให้ใช้ เอ็ม เอ็ม ซี นะครับ สองพัน โลคุณถ่ายเนี่ยใช้ เอ็ม เอ็ม ซี นะครับ ถ้าคุณอยากใช้แบบเต็มประสิทธิภาพ สี่พัน โลค่อยถ่ายก็คือมาตรฐานนะครับ คุณก็ใช้ เจ็ดพันหนึ่ง นะครับ ในแง่ของราคา เพราะตัวนี้เอาตรงๆนะ แม่งเหมือนกัน คล้ายกัน เหมือนแทบจะเป็นสเปคเดียวกันเลย ต่างแค่ว่าต่างแค่ราคานะครับ แล้วก็จากประสบการณ์การใช้งานจริงอ่ะ เอ็ม เอ็ม ซี อ่ะ ลื่นเท่า เจ็ดพันหนึ่ง ไหม พอๆกัน แค่ว่า เจ็ดพันหนึ่ง อ่ะ มันจะยืนระยะยาวได้ดีกว่า เอ็ม เอ็ม ซี นะครับ แล้วก็ราคา เจ็ดพันหนึ่ง จะสูงกว่า เพราะฉะนั้นถ้าคุณคุณถ่ายเร็วอ่ะ แบบคุณรักรถ คุณรักเครื่องยนต์ คุณดูแลรักษาเครื่องยนต์อ่ะนะครับ คุณไม่จำเป็นต้องใช้ เจ็ดพันหนึ่ง ก็ได้นะครับ คุณใช้ เอ็ม เอ็ม ซี อย่างที่คุณบอก คือคุณจะเปลี่ยนถ่ายทุก สองพัน โลเนี่ย คุณใช้ เอ็ม เอ็ม ซี ได้เลย มันประหยัดงบลงไปเยอะนะครับ ศูนย์ถึง สองพัน โลแรกระหว่าง เอ็ม เอ็ม ซี กับ เจ็ดพันหนึ่ง แทบไม่ได้แตกต่างนะครับ หลังจาก สองพัน โลไปแล้วนะครับ อ่า เจ็ดพันหนึ่ง จะดีกว่า จะเหนือกว่า เอ็ม เอ็ม ซี อยู่นิดนึงนะครับ ก็ผมแนะนำแบบนี้ดีกว่านะครับ พูดง่ายๆนะครับ ถ้าคุณเปลี่ยนถ่ายทุก สองพัน โลนะครับ อยากได้ feel ลื่นๆ ใช้งานน้ำมันดีๆนะครับ ไป เอ็ม เอ็ม ซี ครับ แต่ถ้าคุณเปลี่ยนถ่ายตามระยะของมันอยู่แล้วนะครับ ใช้งานปกป้องถึง สี่พัน โล ตามระยะค่อยถ่าย สามพัน โล สี่พัน โล ก็มา เจ็ดพันหนึ่ง มันจะช่วยคุณประหยัดงบได้นะครับ เอ็ม เอ็ม ซี กับ เจ็ดพันหนึ่ง เอาง่ายๆมันคือคู่แฝดกันนะครับ มันจะต่างกันช่วงตีนปลายนะครับ หลัง สองพัน โลไปแล้วเนี่ย เจ็ดพันหนึ่ง จะเหนือกว่า เอ็ม เอ็ม ซี นะครับ จากประสบการณ์นะ ใครมีข้อมูลอะไรอย่างอย่างอื่นก็ลงได้นะ คุณอาจจะบอกว่า เอ็ม เอ็ม ซี ดีกว่าหรืออะไร ผมไม่เถียงนะครับ แต่อันนี้ผมมาเล่าประสบการณ์ของผมให้ฟัง แล้วก็มาแนะนำเทคนิคให้ฟังนะครับ แล้วก็ตอบน้องคนนั้นด้วยว่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องครั้งละร้อยแต่เปลี่ยนเร็ว ไม่ได้ปกป้องเครื่องยนต์เท่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องครั้งละสี่ร้อยนะครับ คือน้ำมันเครื่องเกรดดีกว่า มันก็ปกป้องเครื่องยนต์ได้ดีกว่านะครับ อย่าเข้าใจผิดนะ เปลี่ยนทุกพันโลก็ไม่ได้ช่วยให้ปกป้องเครื่องยนต์ขึ้นนะยังไงตัว สี่ร้อย มันก็ปกป้องดีกว่านะครับ ก็วันนี้ประมาณนี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ